สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร 087 992 9993
ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
พันตำรวจโทสิหราช แก้วเกิดมี พนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานี ได้รับแจ้งเกิดเหตุมีคนร้ายเข้าไปงัดห้องพักที่หอพักพุทธเจริญ ภายในซอยพงศักดิ์ ถนนทหาร ตำบลหมากแข้ง จึงได้รุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ในที่เกิดเหตุพบนายศุภมิตร ทิมาภรณ์ผู้เสียหาย เป็นพนักงานร้านเซฟมาร์ท พาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจดูประตูหน้าหอพัก ที่คนร้ายได้งัดเข้าไปในห้องพัก ก่อนที่จะเข้ามาขโมยทรัพย์สิน คือกีตาร์ไฟฟ้า โทรศัพท์มือถือและเงินสดอีก 800 บาท นายศุภมิตร ทิมาภรณ์ให้การว่า ตนได้มาเช่าห้องพักที่เป็นหอพักแห่งนี้ได้ 4 เดือน โดยเมื่อเช้าวันนี้ตนออกไปทำงานตอน 7 โมงเช้า พอเลิกงานกลับมาถึงหอพัก เห็นหน้าห้องโดนงัด จึงได้เข้าไปทำการสำรวจทรัพย์สิน ปรากฏว่าถูกคนร้ายขโมยไป และก่อนหน้านี้ก็มีคนร้ายเข้ามางัดห้องพักที่อยู่ชั้นล่าง ใต้ห้องพักของตน ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเพื่อเป็นเบาะแสในการสืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร 087 992 9993
ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว